สวัสดีครับมาถามเรื่องทองพี่พอมีมีทองลาวครับอยากมาขายได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ทองลาวไม่ได้รับซื้อเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นทองเก้าสิบเก้าหรือทองร้อยนี่แหละทางร้านจะไม่ได้รับส่วนมากจะรับเป็น
ไม่ได้รับ ครับ อืม
อ่า นะ
รับแต่ทองไทยอย่างเดียวเนาะ ทองลาวไม่รับเลย
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ
ลองดูอีกร้านหนึ่งร้านหนึ่งไม่รู้รับหรือเปล่าร้านมังกรที่อยู่ร้านเกียร์ข้างในอ่ะ
ครับ ฝั่งไหนครับท่านบนเหรอ
ข้างในค่ะร้านใช่ใช่
อ๋อเข้าไปอีกใช่ไหมครับเอามานี่ด้วยเข้ามานี่ด้วย
สวัสดีค่ะ พี่คะขอถามหน่อยค่ะ รับคำลาวไหมคะ
ทองทองลาวรับซื้อไหมครับ
ทองลาวค่ะรับซื้อไหมคะ
นี่ครับทองคำไทย สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม โอ้มีแต่วงสวยๆเนาะ สองสลึง มันต้องได้เช็คเปอร์เซ็นต์ไหมพี่ทองทองทองฝั่งเรา ราคาทองวันนี้ประมาณห้าหมื่นนะครับ
ถ้าขายก็ได้กำไรเยอะ
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพันเก้าร้อย
สวัสดีครับน้องลาสบายดี
สบายดี
เมื่อนี้นะครับน้องลานัดบาวโนมานะครับพี่น้องเนาะนัดมาหยังน้องนัดมาหยังเมื่อนี้
แม่นมื้อนี้นัดบ่าวนุบ่าวนุมาเนาะสิไปขายคำทุกคน
โอ้ เมื่อนี้นัดมาขายค่ำมาสั่น
แม่น
มี มีเหตุหรือว่ามีมีเหตุแบบอยากใส่เงินด่วนมาน้องหรือว่าจะจึงจึงได้ขายค่ำ
อ่า แม่นมีเรื่องอยากใช้เงินด่วนเนาะทุกคนก็เลยได้ขายคำออกเนาะทุกคน
ต้องได้ขายค่ำเนาะ โอ้ค่ำน้องซื้อซื้ออยู่ไสนี่ครับ
อาซื้ออยู่ลาวเนาะ
ซื้ออยู่ลาว
คำนี้จะเป็นคำลาว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คำลาวเท่าไรนี่น้องเปอร์เซ็นต์
อ่า คำว่าเก่าๆได้อ้าย
ฮะทองเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์บ่นี่
แม่น
จักสลึงน้อง
สองสลึง
สองสลึงซื้อตอนอยู่ลาวเท่าไหร่
อ่าตอนซื้ออยู่ลาวเนาะสองสลึงสิบสี่ล้านอ้าย
สองสลึง สิบสี่ล้านนะครับเป็นเงินไทยก็ประมาณสองหมื่นห้าพี่น้องครับสองหมื่นห้าสองหมื่นหกนี่แหละครับ
แม่น
นะมื้อนี้มาขายอยู่ฝั่งไทยเนาะเอาทองลาวมาขายอยู่ฝั่งไทยว่านะครับราคาสี่
แม่น
สำไรครับถ้าว่าทองเก่าๆนี่มันมันได้ราคาดีได้น้องนะถ้าว่าทองเก่าๆ แต่ว่าทองน้องนี่มันสิแม่นบ่เก่าๆนะครับทองลาว
แต่ อันนี้ก็บ่มั่นใจคือกันแต่เขาว่าเจ้าของร้านเขาว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เด้อ้าย
เพิ่น เจ้าของร้านเพิ่นมาเพิ่นมาเท่าไหร่ ร้านค่ำร้านไหนร้านค่ำร้านไหน
อ่า อันนี้ร้านแถว ปากเซ
โอ้แม่นคำผู้วงบ่
แม่นคำพวง
คำผู้วงครับพี่น้องครับเป็นคำลังในประเทศลาวด้วยครับ เนี่ยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
อันนี้เป็นคำพวง
โอ้พี่น้องครับไปพี่น้องเฮาสิพาน้องไปเบิ่งถ้าว่าทองเก่าๆแท้นะราคามันจะสูง
โดย
นะครับถ้าว่าทองเก่าๆแท้เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าฝั่งลาวนี่มันเก่าๆแท้บ่ตอนซื้อน่ะเขาตรวจให้อยู่บ่น้องว่าแบบ
อ่า
มีเครื่องตรวจแท้บ่หรือว่าเว้าเก่าๆเก่าๆเองเอาเอง
แม่นเขาเจ้าเว้าเองแล้วก็มีแต่ตรวจเช็กน้ำห้นัก
โอ อืมไปพี่น้องครับนะถามว่าทองเก่าๆนี่มันมันต้องตรวจเลยครับประเทศไทยมันมีเครื่องตรวจแน่น้อง
มื้อนี้ก็ อ๋อ โดย
ก่อนจะขายเพิ่นต้องมีเครื่องตรวจอย่างดีเช็กอย่างดี
แม่นมื้อนี้ก็เลยนัดบ่าวโนเนาะให้มาส่งเนาะทุกคน
อ๋อ
เพราะว่ามีเวียกด่วนที่ต้องใช้เงินทุกคน มื้อนี้ก็มีอ่าเวลาจำกัดทุกคน เพราะว่าน้องรัฐฟ้าวไปเฮ็ดงานเนาะ
อ๋อ อืมครับผมไปมาขายพี่น้องครับพาน้องมันมาขายเนาะบ่รู้ก็บ่ฮู้ราคานะครับพี่น้องเพราะว่าปกตินี่ทองลาวเพิ่นเพิ่นจะเพิ่นก็รับซื้ออยู่นะเห็นเขาเจ้ารับซื้ออยู่ถ้าว่าทองที่แบบมีมีเกรดมีราคาเพิ่นก็รับซื้อสูงแต่ว่าทองน้องบ่ฮู้ว่าสิได้เท่าไหร่นะเพราะว่าทองลาวเนาะก็แบบราคาอยู่ลาวก็บ่ฮู้ว่าสิได้ได้ส่ำเก่าจักบ่ครับพี่น้องนะแต่ว่าเราสิลองมาขายอยู่ร้านคำไทยเบิ่งนะครับว่าสิได้เท่าไหร่
ตรง คำลาวขายในไทยบ่รู้ว่าสิได้เท่าไหร่เนาะทุกคน ไปเบิ่งชมนำกันเอาก็คือขึ้นทางนี้
นี่ครับบรรยากาศขายในห้างครับพี่น้องนี่ครับข้างหน้าจะเป็นร้านทองเนาะเนี่ยครับเนี่ยมาฟังพี่น้องมาฟังนี้มาฟังนี้นี่ครับนี่ครับร้านทองพี่น้องอืมร้านใหญ่เลยครับ
ร้านใหญ่เลย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทองทองฝั่งลาวรับซื้อไหมครับทองทองฝั่งทองคำฝั่งลาวไม่รับเนาะ
อ่า
ครับผมขอบคุณมากครับ
แซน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 
ร้านแรกไม่รับพี่น้อง
ร้านแรกบ่รับคำลาวทุกคน
เดี๋ยวเราเราลองไปอีกร้านหนึ่งมีสองสามร้านโอ้ถือว่าจุกเติบเนาะเขาจะว่ารับทองคำลาวเลยจะได้น้องก็รู้สึกเป็นตาได้ขายอยู่ว่ามัน
บ่รู้คือกันเนาะ
มันแบบบ่ฮู้ว่าทองบ้านเราบ่ฮู้ว่าแบบมันเปอร์เซ็นต์มันดีส่ำใดหั้นนะเพราะว่าทองคำไทยแบบมันได้มาตรฐานเดะ
<laughs> แบบ มุ อ๋อ
ทองคำลาวก็ มันบ่บ่แน่นอนเพราะเพราะว่ามันคนละแต่ละประเทศนะครับ
น่าจ๋อยเลยทุกคน เขาบ่รับทองลาว
ไปไปลงลงร้านข้างล่างครับพี่น้องครับโอ้นะครับพี่น้องครับถือว่า
ร้านแรกก็บ่รับเลย
ยังไม่ได้ขายครับ
แม่ยังบ่ได้ขายเลยทุกคน
เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปร้านอีกต่อไปพี่น้องนะมันยังมีหลายร้านอยู่ ถามว่าเพิ่นสิรับบ่เนาะเพราะว่า บ่แน่ใจว่าทองบ้านเรามัน สิว่าจั่งใดครับมันคนละประเทศเนาะ คือน้องสาวเพิ่นเองก็ซื้อซื้อจักจักเดือนแล้วนะ
ซื้อโดนแล้ว
ซื้อจักเดือนแล้วประมาณ
ซื้อประมาณห้าหกเดือนแล้ว
ห้าหกเดือนแล้วโอ
แม่น
้ มีแต่รอเบิ่งอีกสองร้านพี่น้องครับ มีร้านข้างล่างเนาะแล้วก็ โอ้ว่าเพิ่นสิรับหรือบ่นะครับ ป่าพี่น้องครับมีอีกร้านหนึ่งฝั่งนั้นเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นสิรับหรือบ่นะครับเพราะว่า น้องเพิ่นก็อยากใช้เงินจำเป็นแม่นบ่
แม่นจำเป็น
ใช้เงินด่วนเนาะ เพราะว่าอยู่ฝั่งไทยก็ต้องได้ใช้เงินไทยพี่น้อง นี่ร้านฝั่งนี้ครับ ร้านนี้เขาสิรับอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
ใช่ใช่ใช่
ร้านทอง เยาวราช สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาถามเรื่องทองพี่พอมีมีทองลาวครับอยากมาขายได้ไหมครับ
ทองลาวไม่ได้รับซื้อเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นทองเก้าสิบเก้าหรือทองร้อยนี่แหละทางร้านจะไม่ได้รับส่วนมากจะรับเป็น
ไม่ได้รับ ครับ
อ่า นั้น
รับแต่ทองไทยอย่างเดียวเนาะ ทองลาวไม่รับเลย
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ
ลองดูอีกร้านหนึ่งร้านหนึ่งไม่รู้รับหรือเปล่าร้านมังกรที่อยู่ร้านเกียร์ข้างในอ่ะ
ครับ ฝั่งไหนครับข้างบนเหรอ
ข้างในค่ะร้านใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเข้าไปอีกใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับ จ่อยเลยครับวันนี้ โอ้โหครับพี่น้องเป็นจั่งใดน้องสองล้านเลยดิทองคำลาวเรา
หน้าจ่อยนั่นแหละทุกคน
แบบ
สองล้านแล้วบ่รับซื้อเลย
เพิ่นว่ามันเป็นทองคำเก่าๆเพิ่นบ่ซื้อเนาะเพราะว่ามัน
แม่น
มันน่าจะแบบต้องได้ตรวจหรือเปล่านะครับ
เพิ่น เพิ่นว่านำ อ่า รับซื้อคำหยัง แปดหกบ่
คำไทยเท่านั้น ก็คือคำไทยเก้าห้า เก้าห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าทองคำลาวนี่ เก้าเก้าพี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่าเก้าเก้าแท้หรือบ่นะอันนี้ก็ตามที่เราได้ยินแม่ค้าเพิ่นเว้าฝั่งลาวจะจะเว้าแบบนี้เลย ว่าทองคำเก้าเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ไปร้านร้านที่สองร้านที่สองก็บ่รับซื้อ
พาผู้สาวลาวมาครับซื้อมาขายพี่น้อง แต่ย่างมานี่สามสองล้านเนาะ ร้านที่สามร้านนี้
แม่น
ว่าสิได้ขายบ่ครับมาเบิ่งนำกันเนาะว่าราคานี่
หาเบิ่งนำกันเนาะทุกคนร้านที่สามเนาะเพิ่นจะรับซื้อบ่
สิประมาณใดนะครับ คันมันหลุดก็สิขายบ่น้องคันมันหลุดหลุดเกิน ส่ำสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นสองขายบ่ ขายอยู่บ่
อ่าถ้าเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้เงินเดะอ้ายก็ต้องจำเป็นได้ขาย
โอ้ แต่ว่าหลุดหลายเราก็มี เดี๋ยวหาวิธีใหม่ก็ได้เราก็บ่ขายถ้ามันหลุดหลาย เพราะว่าไปขายอยู่ฝั่งลาวก็ได้
อ๋อ
นี่ครับร้านนี้พี่น้องครับ เข้ามานี่เด้อน้องเข้ามานี่เด้อเข้ามานี่เด้อ
สวัสดีค่ะ พี่คะขอถามหน่อยค่ะ รับคำลาวไหมคะ
ทองทองลาวรับซื้อไหมครับ
ทองลาวค่ะรับซื้อไหมคะ
อืม
เจ็ดเก้าเจ็ด
นี่ครับ ทองคำไทย สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม โอ้มีแต่วงสวยๆนะ สองสลึง มันต้องได้เช็คเปอร์เซ็นต์ไหมพี่ทองทองทองฝั่งลาว ยังไงน้อง จะได้ขายไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไปเช็คเปอร์เซ็นต์มาหรือเปล่า
อ๋อ ยังค่ะ
ยังครับปกติทองคำฝั่งลาวเขาจะบอกว่า ประมาณเก้าเก้านะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่มันเป็นทองต่างประเทศมันจะเป็นทองเก้าเก้าแต่ของไทยเรามันจะเป็นทองเก้าสิบหกจุดห้า
ครับ ครับผม
ซึ่งจะรับซื้อแค่ประมาณเก้าสิบหกจุดห้าเราจะไม่เล่นราคาเก้าเก้า
อืม แต่ว่าลองลองชั่งน้ำหนักดูก็ได้พี่แบบลองลองประเมินราคาดูว่าประมาณไหน ร้านนี้เขาโอเคนะครับผมรับซื้ออยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าราคาจะจะได้กี่บาท มาลองเช็คดูเนาะพี่น้องเนาะครับ
เดี๋ยวประเมินตามน้ำหนักให้นะคะเพราะว่า
ครับผม
อ่า
อ่าไม่แน่ใจว่าน่าจะน้ำหนักไม่เหมือนกันเนาะ
ครับผม
ที่ไทยถ้าสองสลึงมันเจ็ดจุดหก อันนี้ชั่งให้เจ็ดจุดห้า
ถ้าสองสลึงที่ไทยประมาณประมาณกี่บาทครับ
ถ้าของไทยรับซื้อเจ็ดจุดหกแบบนี้ใช่ไหมถ้าน้ำหนักเต็ม
ราคาทองวันนี้ประมาณห้าหมื่นนะครับ กู้
ถ้าขายก็ได้กำไรเยอะ
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพันเก้าร้อย
ก็ถือว่า ยังไงน้อง เดี๋ยวดูก่อนเนาะครับพี่ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่อยกลับมา มันมีที่เช็คเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับผมอ๋อถ้า
แต่มันจะเสียค่าเช็คเปอร์เซ็นต์
ประมาณกี่บาทครับ
ห้าสิบ
อ๋อห้าสิบบาท
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปชั้นสาม เขาจะมีใบออก
อ๋อ ฝั่งชั้นสามเหรอ
ใช่ลูกค้าขึ้นไปชั้นสาม
อืม เดี๋ยวผมไปไปคิดดูก่อนแล้วก็เช็คแล้วก็มาเดี๋ยวมาใหม่นะครับขอบคุณมากครับครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สองหมื่นสาม ถือว่ามันก็จะได้น้อง ราคาเมื่อกี้สอง
โอ
สอ้ งหมื่นสามพันเก้าร้อยถือว่าจะได้ลดลดหลายบ่
ราคา แม่น ลดหลายเดะอ้าย เพราะว่าน้องซื้ออยู่ลาวก็ตั้งสอง อ่า สองหมื่นหกพันแม่น
สองหมื่นหกบ่ ประมาณสองหมื่นหกเนาะเพราะว่าสิบอ่าประมาณสิบหกล้านปลายพี่น้องนะครับ
แม่น
สิบหกล้านปลายหารให้หก หกสี่สาม หกสี่ศูนย์เนาะก็ประมาณสองหมื่นหกกว่าๆถือว่า
โดย
ขาดไป สองพัน บาท
แม่น แต่ว่าเขาเจ้าว่าคำเก่าเก่าเดะอ้าย
อ๋อ
น้อง น้องคิดว่ามาขายอยู่ไทยนี่น้องน่าจะได้หลายเดะ
โอ้คิดว่าคำอยู่ลาวเก่าๆแล้วมาขายอยู่ไทยจะได้สูงจะได้สูงกว่าฝั่งลาวเนาะ
แม่น อือ
คิดว่าจั่งซั้น
โดย
แต่ว่าคำว่าฝั่งอันนี้อ้ายต้องต้องขอแนะนำน้องเนาะคำว่าเก่าๆแท้น่ะมันต้องได้เช็กก่อนน้องเนาะถ้าว่าเช็กแท้ทองคำเราเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แท้เราจะได้ได้แน่นอนคำอ่าได้ราคาดีแน่นอนแต่ว่าอันนี้บ่รู้ว่าเพิ่นเช็กเพิ่นเช็กหรือบ่หรือว่าเขาเว้าเอาหั้นนะอันนี้แม่ค้าเพิ่นก็ถือว่าให้ราคานี่อ้ายว่าโอเคอยู่อ้ายว่าโอเคอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเช็กราคาก่อนนะเช็กราคาดีเดี๋ยวเราจั่งมาขายใหม่ก็ได้เนาะครับถือว่าสาวลาวมันก็ตกใจพี่น้องครับผมเนาะเพราะว่าคิดว่าทองเก่าๆนะมาขายอยู่ฝั่งไทยน่าจะได้สูงกว่า
แม่นเพราะว่าฝั่งลาวเขาเจ้าก็ว่าคำน้องนี่คำเก่าเก่าเดะ
อืมเพราะว่าช่วงนี้ก็คำขึ้นแน่เนาะแต่มาขายอยู่ไทยมันอาจสิแบบหนึ่งก็คือเรื่องของคนละประเทศเนาะอันนี้เราต้องเข้าใจแต่ก็คำบ้านเรามันมันบ่แม่นเก่าๆเสมอไปเดะเพราะว่าจะเห็นในข่าวเลยแบบว่าบางเทื่อทองคำแบบบ้านเราแบบบ่ได้เช็กหั้นนะก็เลยว่ามันจักเปอร์เซ็นต์นะก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะสาวลาวเพิ่นตกใจพี่น้องนะครับราคาทองคำฝั่งลาวเนาะครับเพิ่นมาทองเพิ่นเก่าๆพี่น้องเพิ่นมาขายอยู่ฝั่งนี้แบบเพิ่นว่ามันคือจากจาก
แม่น แม่น ลดหลายเลย ลดตั้ง
หลุดๆนะครับ
สามพัน สามพันกว่า
หลุดก็ประมาณ สองพัน ปลายเนาะประมาณ สองพัน ปลาย
อ๋อ แม่น เพราะว่า
เพราะว่า สองหมื่นสี่
สองหมื่นบ่แม่น
แม่น สองหมื่นสามพันเก้าร้อย มันก็ส่ำ
โดย
สองหมื่นสี่ เดะแต่ก็นี่บ้านเราประมาณ
โดยโดยโดย
สองหมื่นหกพัน แต่ว่าไปขายอยู่บ้านเราจักสิได้ราคาเก่าจักบ่น้อง
อันนี้ก็บ่มั่นใจคือกัน
แม่น
ทองลาวไปขายอยู่ลาวก็จักสิได้หรือบ่
ถือว่าเพิ่นให้ส่ำนี้อ้ายว่าอ้ายก็ว่าโอเคอยู่เดะ นะก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่ามันคนละประเทศเนาะทุกคนโอเคครับพี่น้องครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คดีๆเดี๋ยวบอลนุจิมาขายบางเทื่อสิมาขายให้น้องคนใหม่เนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
แม่น สบายดี